ค่ะ FC แฟนเพจผู้จัดการจูเรย์สายลุยคิวทองนะคะ ตอนนี้จูเรก็อยู่ที่โชว์รูมแล้วนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถนะคะ หลายคันเลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าของจูเรก่อนนะคะ ที่มารับรถวันนี้คันที่หนึ่งนะคะ ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่า ซื้อรถกับผู้จัดการจูเรสายลุยคิวทอง แล้วก็ทีมขายของจูเรบริการดีไหมนะคะ ตามมาค่ะ ติดติดลูกค้าจูเรอยู่นี่นี่เองนะตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
พี่แจ๊คคะหนูขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
บอก FC แฟนเพจจูเลหน่อยค่ะว่าจูเลกับทีมขายบริการเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลยครับ ติดตามผลงานได้ดีมากเลย
ติดตามตลอดไหมคะ
<laughs> ติดตามตลอดครับ ตามตลอด
รู้สึกเคว้งไหมคะ รู้สึกเคว้งไหม
ไม่ไม่ไม่
<laughs> แบบว่าเซลล์หายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> เซลล์ติดตามตลอดครับ <laughs> ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ได้รับรถจริงนะคะ จบตามโปร
ครับ
โอเคค่ะ แล้วพี่แจ็ครู้จักกับจูเลได้ยังไงคะ มีคนแนะนำมาหรือไง
มีคนแนะนำใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ ยังไงจูเลก็ขอขอบคุณพี่แจ็คมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้จูเลดูแลนะคะ ขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทอง และที่สำคัญวันนี้นะคะ รับรถในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะจูเลมีเซอร์ไพรส์ลูกค้าค่ะ อันนี้อั่งเปานะคะ ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวตามมาอีกคนนะคะ คนนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะพี่สุรีนะคะ พี่สุรีน่ารักมากๆเลย เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นพี่สาวของพี่แจ็คนะคะ ยังไงจูเลก็ฝากอั่งเปาให้พี่สุรีด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆได้ด้วยฝากพี่สุรีคะบอก
ขอบคุณค่ะ
FC แฟนเพจจูเลนิดนึงขอแบบสั้นๆเลยค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเล
สุดยอดค่ะ บริการดีเลิศนะคะ ประทับใจมากน้องดูแลทุกขั้นตอนค่ะ
ค่ะ แล้วพนักงานที่โตโยต้าของเราอยุธยาของเราบริการเป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ ต้อนรับอย่างดีเลย
โอเคค่ะ
นะคะ
ยังไงจูเลก็ขอบคุณพี่สุรีมากๆนะคะถ้าคิดจะซื้อรถอย่าลืมคิดถึงเลนะ
ค่ะ คันต่อไปนะคะคันต่อไปโอเค
<laughs> โอเคค่ะเห็นไหม โอเคค่ะ ฝาก FC แฟนเพจด้วยนะคะ ใครคิดจะซื้อรถนะคะ อย่าลืมคิดถึงผู้จัดการจูเลสายลุยคิวทอง บริการดีแน่นอน ลูกค้า confirm ไหมคะ
Confirm ครับ confirm ครับ
confirm ค่ะ โอเค บ๊ายบาย